มีไก่เข้าสวนพี่น้องนะ ไก่สองสามโต มาดูต้นดอกกระเจี๊ยบสาวเดือนเป็นลูกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะ ต้นน้อยๆก็เป็นลูกพี่น้องนะ ถั่วสาวเดือนก็ออกลูกหลายแล้วนะ นี่กระเจี๊ยบน้อย กระเจี๊ยบน้อยๆ ออกลูกแล้วนะคะ ถั่วกำลังพอดีตำเลยนะคะทุกคนค่ะ กำลังพอดีตำ นี่ก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะทุกคน พาชมสวนยามมื้อเช้า บรรยากาศแดดอ่อนๆ นะคะทุกคนนะ อันดอกกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบนะคะทุกคน หมากกระเจี๊ยบพอดีกินนะคะทุกคนนะ หมากกระเจี๊ยบพอดีกินเลย อุ้ย ลูกนี้ใหญ่ขนาดพี่น้อง อ่อนๆ นะ บ่ได้แก่ เดี๋ยวสาวเดือนจะเอาไปกินนะ วันนี้จะเก็บไปกินแล้ว ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากเลย อ่อนๆ นะคะ ไม่ได้แก่นะคะทุกคนนะ อ่อนนะคะ อันนี้ก็ถั่วเนาะ ออกลูกพอได้กินนะคะทุกคน ถั่วเรานะคะ เบิ่งบรรยากาศเนี่ยพี่น้อง แดด แดดนะ วันนี้แดดดีมากเลยนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะทุกคน ต้นไม้ใบหญ้าสดชื่นนะคะทุกคนค่ะนะ อู้ ใบแมงลักนะคะ สวยงามนะคะ ถั่วต้นนี้ดกมากเลยนะคะ ถั่วต้นนี้ดกมากนะคะทุกคน มะเขือก็พอมีลูกอยู่ดอกพี่น้องนะ มะคงมะเขือก็ได้ มาดูสวนนี้ก่อนเนาะ อากาศตอนเช้าๆ เราต้องดูต้นไม้นะคะทุกคน นี่กำลังใหญ่ถั่วพุ่มสาวเดือนนะคะ ฟักทอง ฟักทองเลื้อยมาถึงนี่แล้วนะ ฟักทองก็ได้ แดดดี ต้นหญ้าออกดอกงามนะคะทุกคน ต้นหญ้าก็ได้